ออกนอเลยพี่น้องนี่ อันนี้ก็สิเป็นคนฮดเนาะ มื่อนี้หลังจากที่เรา ใส่พุ่นแล้วเนาะพี่น้อง ใส่พุ่นเบียร์ไผ่ เบียร์พาวแล้วเนาะเราก็ มา หดน้ำเนาะมาให้น้ำ ไผ่น้ำ มะพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ ต่อสายยางมา อันนี้ก็สิเป็น ไผ่สร้างมนเนาะ มันก็ ออกนอแหละพี่น้อง เริ่มออกนอเป็นลำแล้ว กล้วยก็งามเนาะ นี่ก็เป็น ไผ่กิมซุงเนาะ ออกนอเลยพี่น้องนี่ อันนี้ก็สิเป็นคนฮดเนาะ คนฮดไผ่อันนี้คนน้อยๆนี่ เฮ็ดเวียกใส่แม่ ไม้ลูก เริ่มงามแล้วพี่น้อง ได้สามลำ ยาวไปทางลุ่มพุ่นแหละพี่น้อง เดือน สองเดือนสามก็ก้นมันออกเนาะ ก็พอดีไผ่ขึ้นเลยงามเลยไผ่ เบิ่งคนน้อยนี่ นี่ก็สิเป็นไผ่กิมซุงหมดเนาะ เบิ่งหน่อย แหนงมันเนาะพี่น้อง แหนงใหญ่ขนาด พุ่นนี้เราก็สิเอา พุ่นขี้ไก่เนาะมาใส่นี่ ก่อนหน้านี้เราใส่อัน พุ่นขี้แบเนาะ วันนี้เราก็เอามูลไก่มาใส่เนาะ เราใส่ต้นละสองถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ ไปทางลุ่มนี้ก็สิเป็นไผ่กิมซุ่มหมดเนาะแถวนี้เนาะ ก็เริ่มงามแล้วพี่น้อง